สวัสดีครับ หากทุกท่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสาร และเรื่องราวดีๆ กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ความคืบหน้าจากทางหมอปลายพรายกระซิบ ได้ออกมาทำนายเรื่องขนลุกภัยพิบัติเรื่องใหญ่โต โศกนาฏกรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากภัยพิบัติใหญ่ๆโตๆที่อาจจะทำให้มนุษย์ต้องจารึกไว้ จะมีเกิดขึ้นในยุคนี้หรือไม่ที่พวกเรานั้นจะต้องเห็น หมอปลายกล่าวว่าขณะที่โลกมนุษย์ต้องจารึกแบบมีคนตายเป็นร้อยเป็นพันยังไม่มี แต่มีเหตุที่ต้องจารึกภูเขาไฟที่นี่ระเบิดที่นี่น้ำทะลักรุนแรงมีแผ่นดินทรุดขนาดหนักมีบ้านเราหรือเปล่าหมอปลายกล่าวว่าบ้านเราน่ะน่าจะโดนปลายแถวเพราะว่าท่านยมเคยพูดถึงเรื่องควันที่จะทำให้การเดินทางนั้นลำบากมีการยกเลิกไฟล์เที่ยวบิน ไปแล้ว สี่พัน ถึง ห้าพัน ไฟล์ก็เกิดขึ้นมาแล้วเหมือนกันนะ ก็ภูเขาไฟระเบิดเข้าเมาไปครึ่งซีกโลกเลย บินไม่ได้อาจจะเกิดขึ้นอีกใช่ไหมหมอปลายกล่าวว่ามันมีอีกเพราะมันคือผลต่อเนื่อง เรื่องของคนวงการบันเทิงภิกษุณีปายกล่าวว่าปีนี้คนแต่งงานเยอะข่าวดีเยอะคนปกติน่ะจะอิจฉาดารากันเยอะแต่อีกมุมหนึ่งนั้นก็ต้องมามองกลับกัน มันน่ะไม่ได้สวยหรูไปหมดทุกอย่างจริงๆน่ะเตือนในเรื่องของการบันเทิงต้องเตือนในเรื่องของเด็กสมัยใหม่ด้วย อาชีพอื่นยังมีอีกเยอะอย่าเป็นแต่ดารานักร้องยูทูบเบอร์จะขาดประชากรในการทำมาหากินบางครั้งน่ะถ้าไม่ดังน่ะมันจะเครียด โรคซึมเศร้าก็มา แต่อาชีพมันหายไปเยอะในโลกใบนี้ แล้วก็ไม่มีอะไรหาเงินง่ายเท่ากับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก็หาเงินได้แล้ว หมอปลายกล่าวว่าก็ต้องหาวิธีอื่นใช้ความสามารถอย่างอื่นอย่าโชว์แต่เรือนร่างใช้ปัญญาบ้างทั้งนี้หมอปลายยังทิ้งท้ายด้วยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเร็วๆนี้จะมีเรื่องของคดีความใหญ่โตมโหฬารคนตามกันเยอะหนักหนามาก เสร็จแล้วอยู่ดีๆก็หายเงียบไปจะมีเรื่องของมหากาพย์การหลอกลวงแบบรุนแรงมีความสูญเสียครึ่งค่อนประเทศจากความเชื่อความศรัทธาและความหลงงมงายโดยขาดสติซึ่งข่าวจะมาเร็วๆนี้ไม่นานนี้ เปิดห้าเรื่องผวารับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ หนึ่ง จะมียักษ์ตนหนึ่งออกมาอาละวาดเป็นผู้ชายร่างใหญ่ติดอาวุธไม่แน่ใจว่าเคยมีสีมาก่อนไหม จะเกิดโศกนาฏกรรมค่อนข้างรุนแรงที่เกิดจากลูกอมราคาถูกหรือปัญหาสภาวะทางการเงินทำให้ความเครียดเกิดขึ้นในต่างจังหวัดจนกลายเป็นข่าวใหญ่จะมีคนตายประมาณหลักสิบช่วงเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม สอง ยานพาหนะสี่ล้อ จะเกิดจากการง่วงนอนความคึกคะนองทำให้เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตมากในช่วงต้นปี สาม จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากประเทศใหญ่ที่เปิดแพร่กระจาย ในเดือนหนึ่งถึงเดือนสาม ยังไม่มีโรคที่จะน่ากลัวเท่ากับเดือนหกถึงเดือนเจ็ด โดยที่เรานั้นจะได้รับจากประเทศใหญ่ที่เปิดมือกำแพงยาว จะมีคนเสียชีวิต แต่จะไม่ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโควิด แต่จะเป็นโรคเกี่ยวกับปอด สี่ ในช่วงปีใหม่มีเรื่องเกี่ยวกับไฟ จะเป็นลักษณะที่โล่ง มีลักษณะทรงสี่เหลี่ยม มีความคล้ายกับเวที มีคนล้นออกมา จะมีควันเปลวไฟจากอุปกรณ์ที่ไหนอึดอัด คนเยอะให้หลีกเลี่ยง ห้า ในช่วงปีหกหกถึงปีหกเจ็ด เป็นปีแห่งไฟ ไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟ จะมีการระเบิดใต้น้ำ ประเทศที่มีภูเขาไฟเยอะๆ ให้หลีกเลี่ยง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังกันด้วยนะครับ เผยคำทำนายปี สองพันยี่สิบสาม จอมขมังเวทเม็กซิโก เผยคำทำนาย จอมขมังเวทเม็กซิโก ตั้งโต๊ะแถลงข่าว เผยคำทำนายจากไพ่ทาโร่สำหรับปี สองพันยี่สิบสาม ตั้งแต่เศรษฐกิจโลกไปจนถึงสุขภาพของผู้นำเม็กซิโก อันโตนิโอ วัสเกส หรือที่รู้จักในฉายา บรูโฮ มายอ ซึ่งแปลว่าจอมขมังเวท ทำนายว่าการประชุมระหว่างสหรัฐเม็กซิโกและแคนาดาที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้า มีสัญญาณที่ดี เพราะเป็นการประชุมสามฝ่าย แต่เม็กซิโกจะเป็นฝ่ายที่เสียหายมากที่สุดในการประชุมนั้น เพราะเม็กซิโกจะไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ นายวัสเกสยังพูดถึง นายอันเดรส มานูเอล โลเปส โอบราดอร์ ประธานาธิบดีเม็กซิโกว่าจะยังคงอยู่ในตำแหน่ง แต่ควรดูแลสุขภาพของตัวเองให้มากๆ เพราะกำลังมีปัญหาร้ายแรง นอกจากนี้จอมขมังเวทเม็กซิโกยังทำนายเกี่ยวกับเศรษฐกิจโลกว่า เศรษฐกิจโลกจะยังพยุงตัวอยู่ได้ เนื่องจากสหรัฐจะเริ่มหว่านเงิน ซึ่งรวมถึงงบประมาณช่วยเหลือยูเครนที่ยังคงมีสงครามอยู่ แต่โลกนั้นจะมีปัญหารุนแรง เพราะเรื่องนี้ด้วยเช่นกัน ในช่วงท้ายของการแถลงข่าว นายวัสเกสได้มอบเครื่องรางที่ปลุกเสกด้วยตัวเองให้แก่นักข่าว ขณะที่บรรดาลูกศิษย์ประกอบพิธีปัดรังควานด้วย นายวัสเกสออกมาเผยคำทำนายถ่ายทอดสดทีวีครั้งแรกในช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หรือประมาณกว่า หกสิบ ปีมาแล้ว ปัจจุบันอายุ แปดสิบ ปี เปิดคำทำนาย นอสตราดามุส สองพันยี่สิบสาม เปลวเพลิงเหนือพระราชวัง โป๊ปคนใหม่ และมหันตภัยบนดาวอังคาร รวมคำทำนายของแพทย์และนักพยากรณ์ชื่อดัง นอสตราดามุส เผยแพร่เมื่อ หนึ่ ห้าห้าห้า เป็นบทกวีเปรียบเปรยสั้นๆ สี่บรรทัดทั้งหมด เก้าร้อยสี่สิบสอง บท แบ่งช่วงเวลาเป็น สิบ ศตวรรษ ที่ผ่านมาการตีความบทกวีของนอสตราดามุส เป็นคำทำนายและคำเตือนถึงเหตุการณ์สำคัญของโลก กลายเป็นจริงหลายเรื่องเช่น ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่ลอนดอน ปฏิวัติฝรั่งเศส การเกิดขึ้นของฮิตเลอร์ และนโปเลียน การจากไปของจอห์น เอฟ เคนเนดี ระเบิดนิวเคลียร์ที่ฮิโรชิมา และนางาซากิ การก่อการร้าย เก้าทับสิบเอ็ด อย่างไรก็ตามคำทำนายของนอสตราดามุส ที่พูดถึงกันทุกปี ล้วนมาจากการตีความจากคำบรรยายกว้างๆ ของต้นฉบับที่เล่นใหญ่ แฟนตาซี และมีสีสันสามารถจับเหตุการณ์ต่างๆ ไปสวมทับทำได้ง่าย และคำทำนายของนอสตราดามุส ก็มักจะถูกนำมาเทียบเคียง ก็ต่อเมื่อเหตุการณ์ผ่านไปแล้ว หรือจะเรียกว่า postdiction มากกว่า prediction ก็ได้ และนี่คือการตีความและสรุปเนื้อหาจากบรรดาผู้ศึกษาคำทำนายของนอสตราดามุส ที่เชื่อกันว่าสิ่งเหล่านี้มีความเป็นไปได้เหลือเกินที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม มหาสงครามครั้งใหญ่ ถ้าจะเอาให้ใกล้เคียงที่สุดก็ยังน่าจะเป็นสงครามรัสเซียยูเครนที่อาจจะยืดเยื้อและขยายวงกว้างออกไป และหากเป็นแบบนั้นความชั่วร้ายระดับอีวิลคงจะหนีไม่พ้นวลาดิเมียร์ปูติน มีการวิพากษ์วิจารณ์วิเคราะห์ความขัดแย้ง อาจจะลุกลามไปจนถึง มีการใช้อาวุธนิวเคลียร์เหมือนปูตินเคยขู่ และหากรัสเซียเริ่มยิง ชาติมหาอำนาจอย่างสหรัฐก็อาจไม่สนกฎของนาโต้ย้ายเข้ามาเป็นคู่สงครามเสียเอง จนกลายเป็นสงครามโลกครั้งใหม่ ประเด็นถัดมาหายนะของราชวงศ์ ไม่มีใครตีความชัดเจนว่าราชวงศ์ที่ว่านี้หมายถึงดินแดนไหน แต่ผู้ศึกษานอสตราดามุสก็คาดว่าที่ชัดเจนที่สุดก็คือปัญหาราชวงศ์อังกฤษในยุคกษัตริย์ชาร์ลที่สาม สื่อต่างประเทศอ้างอิงถึงความไม่มั่นคงของสถาบันและราชวงศ์อังกฤษว่ามาจากซีรีส์สารคดีแฮร์รี่แอนด์เมแกนที่เผยแพร่ผ่านทาง Netflix ประเด็นถัดมา คริสตศาสนาถูกท้าทาย หลังจากข่าวลือโป๊ปฟรานซิส เตรียมยื่นจดหมายลาออกจากตำแหน่งประมุขแห่งคริสต์ก็มีความเป็นไปได้ว่าคำทำนายข้อนี้มีเค้าความจริงและมีการตีความถึงขั้นว่าพระสันตะปาปาองค์ใหม่ที่จะมาแทนโป๊ปฟรานซิสจะทำให้ปรากฏเหตุการณ์ที่ทำให้ศาสนจักรสั่นคลอน ประเด็นถัดมา ภัยลึกลับจากดาวอังคาร เป็นเรื่องนอกโลกไปเสียแล้ว และที่สำคัญเห็นว่าใกล้เคียงคำทำนายข้อนี้ที่สุดเห็นจะเป็น SpaceX ของอีลอน มัสก์ ที่จะมีการนำผู้คนวงเล็บคนรวยท่องเที่ยวอวกาศและพาคนไปดาวอังคารให้ได้ภายในปี สองพันยี่สิบหก ไปจนถึงการสร้างอาณานิคมของมนุษย์บนดาวอังคารซึ่งความฝันแบบนิยายวิทยาศาสตร์ที่ใกล้จะเป็นจริงอาจทำให้อันตรายบางอย่างบนดาวอังคารนั้นเผยโฉมหน้าออกมาหรือไม่รถสำรวจ Perseverance ของนาซาที่ลงจอดบนดาวอังคารในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เพื่อค้นหาร่องรอยสิ่งมีชีวิตอาจจะพบอะไรบางอย่างก็เป็นได้